สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันก่อนเกมนะครับที่ ก่อนเกมศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ ดำเนินเดินทางกันมาก็รู้สึกจะนัดที่ เจ็ด แล้วนะครับสำหรับเชลซีนะในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ จะบุกไปเยือนที่เทิร์ฟมัวครับบ้านของเบิร์นลี่นะครับ ก็จะแข่งกันในวันพรุ่งนี้ครับว่าเวลาสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับ อย่างที่บอกไปนะก็เวลามันได้ปรับ จากหกเป็นเจ็ดชั่วโมงนะก็อาจจะดูกันดึกนิดนึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับ คือแฟรงค์แลมพาร์ดได้ให้สัมภาษณ์นะก็คือพูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะตั้งแต่วันพฤหัสบดีแล้วนะครับก็คือแถลงข่าววันนั้นเมื่อเมื่อวานเลยนะแต่ว่า คือช่วง BeforeTheMatch ช่วงพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ถ้าเชลซีแข่งเสาร์กับอาทิตย์เนี่ยผมก็จะมา พูดคุยในช่วงวันศุกร์อยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่ไป บันทึกเทปอะไรช่วงวันพฤหัสอะไรตอนที่แฟรงค์แลมพาร์ดได้ให้สัมภาษณ์ได้แถลงข่าวอะไรก็ไม่ครับ ก็ทำเป็นประจำก็คือวันศุกร์นะครับ โอเค เราไป เริ่มมาเลยนะครับคือแฟรงค์แลมพาร์ดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ ก็คือ แถลงก่อนเกมนะครับ ก็ได้เริ่ม ประเด็นในเรื่องของสภาพทีมนะครับ ก็ ตอนนี้เตียโกซิวาก็ฟิตปกตินะก็พร้อมลงเล่นนะครับสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่จะเจอกับเบิร์นลี่นะครับ ส่วน เกป้าเนี่ยอาการบาดเจ็บของเขาที่ไหล่เนี่ยก็มีอาการฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะ ก็หลายๆคนเห็นฟอร์มเมนดี้ไปก็คงจะไม่ได้คิดถึงไม่ได้แบบว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับสำหรับเกป้าอาริซาบาก้าว่าจะพร้อมลงสนามให้กับทีมหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วน คือแลมพาร์ดได้พูดเมื่อวานนะครับ ก็คือต้องดูว่า คือก็คือวันนี้ครับวันศุกร์เนี่ยที่ มีการซ้อมการ training session อะไรกันเนี่ยก็จะดูว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยความฟิตมีมีมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเพิ่งเดินทางกลับมาจากรัสเซียด้วยนะแล้วก็การเดินทางมันค่อนข้างจะล่าช้านะครับ ไม่ได้แบบว่าเดินทาง กลับมาแบบตามเวลาปกติอะไรทั่วๆไป คือมัน มีความล่าช้า นะครับสำหรับการเดินทางก็เลย ต้องเช็คอีกทีว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยใครที่จะพร้อมลงเล่นบ้างนะครับ ก็แต่ว่าผมเชื่อนะครับว่า ตัวผมเองนะครับ ยังไงซะคือทีมนี้มันทีมพลังหนุ่มนะครับ ไม่ได้เป็นทีมที่แบบ มีนักเตะระดับซีเนียร์เยอะจนเกินไป แต่มันเป็นพลังหนุ่มกันเยอะก็อาจจะพักฟื้นตัวสักระยะหนึ่งแล้วก็ วันแข่งอะไรน่าจะกลับมาน่าจะแบบเรียกความฟิตของตัวเองกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับสำหรับ squad depth ของเชลซีในชุดนี้นะครับ ส่วนพูดถึงคริสเตียนพูลิซิชนะครับก็มันมีอ่า รู้สึกจะเป็นโค้ชทีมใดทีมหนึ่งที่คล้ายๆเหมือนออกมาพูดถึง เหมือนแปลว่าแลมพาร์ดไม่ได้ชอบพอชอบหรือว่าแบบไม่ค่อยชอบใน ตัวของพูลิซิชที่เป็นนักเตะอเมริกันอะไรเท่าไหร่ก็คือแลมพาร์ดเขาบอกก็ คือมันเป็นสัมภาษณ์แยกอีกอันนึงคือท้ายสุดเลยที่เป็นคำถามสุดท้ายนะที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแต่ว่า คือผมไม่ได้เอามาแล้วกันนะคือมันยาวมากนะครับอธิบายไปแต่ว่ายังไงคือ แลมพาร์ดเขาพูดเองนะว่าคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยจะเป็นนักเตะอเมริกันที่แบบว่า น่าจะเป็นนักเตะอเมริกันคนแรกๆในประวัติศาสตร์ของนักเตะแล้วที่ น่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็มี ฟอร์มการเล่นที่ดีมีฟอร์มที่ดีอะไรประมาณนี้ครับสำหรับคริสเตียนพูลิซิชนะในบรรดานักเตะของสหรัฐอเมริกาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เขาเน้นย้ำไปที่ความสม่ำเสมอของทีมนะครับตัวเขาด้วยนะตัวนักเตะด้วยอะไรด้วยนะครับบรรดานักเตะของเชลซีเนี่ยคือเรื่องความสม่ำเสมอนะครับแล้วความคงเส้นคงวาในการยืดระยะฟอร์มที่ดีต่อไปเรื่อยๆจนจบฤดูกาลนะครับ ส่วนนักข่าวก็ถามไปในเกมกลางสัปดาห์นะเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะที่ เลือกที่จะไม่ใส่ชื่อเตียโกซิลวาไปกับทีมนะครับแลมพาร์ดคือ นักข่าวให้ผมว่าแบบเพราะว่านักเตะมีอายุมากใช่ไหมอะไรแบบนี้คือแลมพาร์ดเขาก็บอกว่าก็มันก็ไม่ใช่ว่า อ่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะจริงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้มันก็สมเหตุสมผลระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า คือตัวนักเตะตอนนี้อายุการใช้งานหรือการค้าแข้งเนี่ยมันเป็นช่วงท้ายของตัวเขาเองแล้วนะครับ ช่วงท้ายอาชีพนักเตะของเตียโกซิลวาแล้วแต่ว่า แลมพาร์ดมั่นใจว่าในซีซั่นเนี้ยนะครับเตียโกซิลวาจะ มอบสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ช่วยเหลือทีมให้มากที่สุดนะครับจนจบซีซั่นนี้นะครับ ตอนเนี้ย เอ่อคือก่อนหน้านี้นะครับแฟรงค์แลมพาร์ดก็บอกเองนะครับว่าเขาก็มีการพูดคุยมีการอ่า ได้คุยกับทางเตียโกซิลวาในเรื่องนี้นะว่าคือก็บอกเป็น บอกก่อนล่วงหน้าไว้แล้วว่าในซีซั่นเนี่ยก็คือจะเกมไหนที่ไม่ได้จำเป็นอะไรมากหรือไม่ได้แบบว่าเป็นเกมที่หนักเกินไปสำหรับเชลซีก็อาจจะไม่ส่งเขาลงอะไรประมาณนี้ในการบัญชาการในเกมรับนะครับแต่เกมไหนเกมสำคัญเนี่ยก็จะส่งเขาลงอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เตียโกซิลวาส่วนก็ได้พูดถึงนะครับชอนไดนะครับก็กุนซือคู่แข่งนะครับที่ทาง นักข่าวได้ถามไปนะว่าคือชอนไดเขาคุมเบอร์ลี่มาก็ร่วมแปดปีแล้วนะครับก็ คือแลมพาร์ดก็ได้บอกว่ามัน คือใครจะเอาแบบอย่างแบบชอนไดเนี่ยมันก็ตอบไม่ได้นะครับคือผู้จัดการทีมหลายๆคนมันก็ มันก็ไม่น่าจะ ได้คิดแบบอย่างนี้นะว่าจะคุมทีมยาวอะไรขนาดนั้นเพราะว่า คือในลีกเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเกมแต่ละเกมในพรีเมียร์ลีกในแต่ละปีเนี่ยมันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าชอนไดเนี่ยคือมันมีความสำเร็จยอดเยี่ยมนะที่ สามารถพาทีมอยู่ในจุดอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะไม่ว่า แต่ละปีเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนไปขนาดไหนทีมแต่ละทีมในลีกมันจะแข็งแกร่งขึ้นเพียงใดนะครับแต่ว่าชอนไดก็ คล้ายๆแบบทำทีมขึ้นมาให้อยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปอยู่รอดนะครับสำหรับทีมเบิร์นลี่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นักข่าวได้ถามนะในกรณีของ สี่สามสาม ในเกมที่ เชลซีเอาชนะคาสโนดาไปในเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่นาที เจ็ดสิบเอ็ด ที่ผมพูดไปนะครับในช่วง after the match นะครับที่ เหมือนแลมพาร์ดเปลี่ยนตัวลงมาและเกมมันเปลี่ยนนะครับก็คือถอดเอา ทั้งโควาซิชทั้งจอร์จินโญ่แล้วก็ส่งกองเต้ไปยืนตัวรับตัวต่ำเลยนะก็ให้เมสันเมาส์กับคายฮาวเวสทำเกมทั้งเปอร์แปดเปอร์สิบไปทั้งคู่นะครับ คือ สี่สามสาม เนี่ยจะได้เห็นไหมแลมพาร์ดบอกว่า คือเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันเป็นระบบที่เราโชว์ฟอร์มได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ สี่สามสาม นะมันทำให้เราได้ คว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกไปในมาในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าคือฤดูกาลนี้เรามีนักเตะใหม่เข้ามาแล้วนักเตะแต่ละคนเนี่ย คุณภาพหรือฝีเท้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเล่นๆนะครับมีคุณภาพทั้งนั้นนะครับมันก็เลย เขาจำเป็นต้องหาความสมดุลในทีมนะครับแล้วก็ตอนนี้คือทีมเชลซีกำลังทำทั้งทีมงานทั้งตัวเขาเองกำลังทำในจุดตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะในเรื่องของจอร์จินโญ่นะที่พลาดจุดโทษไปนะแลมพาร์ดบอกว่า ก็เมื่อการที่คุณได้ยิงจุดโทษหลายๆครั้งเนี่ย หลายๆลูกมาเนี่ยแต่ในอาชีพเนี่ยครับมันก็อาจจะมีบ้างที่ผิดพลาดไปนะครับแต่ว่าตัวแลมพาร์ดก็ไม่ได้กังวลนะครับถึงเรื่องความมั่นใจของเขาแต่ว่า ยังไงเสียเขาก็ต้องพูดคุยกับทางจอร์จินโญ่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของการยิงจุดโทษนะครับในเกมนะ โอเคนะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดได้ให้สัมภาษณ์ก็ผมหยิบมา คือตามจริงมันยาวมากนะครับสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วนะที่ ได้พูดในเมื่อวานนะครับแต่ว่ามันก็เอามาเป็นประเด็นสำคัญสำคัญแล้วกันนะคือประเด็นอย่างพูลิสิตเนี่ยคือมันยาวมากยังไงแต่ว่าคือแลมพาร์ดก็พูดชัดเจนยังไงแล้วว่าแลมทางพูลิสิตเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญของเชลซีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยความสามารถของเขาด้วยแล้วแล้วเพิ่งอายุ ไม่มากนะครับมันสามารถพัฒนาต่อได้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับสำหรับ บทสัมภาษณ์นะครับของแฟรงค์แลมพาร์ดโอเคครับเราไปดูนะ เรื่องการจัดทัพนะครับที่ WhoScored คาดมา คือคงจะ อาจจะ ยึดตัวหลักอย่างนี้ไปก่อนนะเพราะว่านักเตะแต่ละคนมันก็ล้านะอาจจะมันก็ไม่เชิงว่าจะส่งชุดนี้นะเพราะว่า บิทผมว่าแนวรุกสามคนน่ะก็มีความเป็นไปได้ทั้งฮาเวส พูลิสิตแล้วก็ฮาคิมซีเยตนะครับน่าจะลงทั้งสามคนเลยประมาณนี้แล้วก็ศูนย์หน้าเป็นตีโมแวนเนอร์กองกลางเนี่ยคงจะเหมือนแบบ อย่างเกมที่แล้วเนี่ย ที่เจอคาสโตด้าเนี่ยทำได้ดีนะครับ แลมพาร์ดอาจจะใส่ก็ได้นะเพราะว่าเมสันเมาส์คือไม่ได้เล่นเต็มเกมนะก็คือ ลงมาในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายก็อาจจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะกองเต้ก็เช่นกันนะครับ คือนักเตะที่ลงไป อ่าเป็นตัวสำรองอ่ะโดยเฉพาะกองเต้กับเมสันเมาส์เพราะว่ามีโอกาสลงนะครับลงสนามนะครับ ส่วน ฮาคิมซีเยตกับพูลิสิตเนี่ย ก็ต้องดูอีกทีว่าจะฟิตทันหรือเปล่าแต่ว่าแบ็คอ่า เกมละทั้งผู้รักษาประตูแล้วก็แนวรับเนี่ยน่าจะชุดนี้เลยนะครับลิสเจมเตียโกซิวาซูมาแล้วก็เบนชีเวลส่วนโกก็เป็นเมนดี้เหมือนเดิมนะแต่ว่าไอ้ส่วนกองกลางแล้วก็สามตัวรุกแล้วก็ กองหน้าไม่น่าเปลี่ยนนะครับแต่ว่าไอ้สามตัวรุกกับกองกลางเนี่ยมันจะมีสับสับเปลี่ยนหรือ rotation นะจะเป็นคนอื่นก็ได้อะไรประมาณนั้นมันอยู่ขึ้นอยู่กับว่า ความฟิตของนักเตะแต่ละคนนะครับที่อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดก็ได้บอกนะว่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้นักเตะล้านะแล้วก็วันเนี้ยนะครับยังดีนะที่ผมมาอาเทปวันนี้ก็คือได้เห็นซ้อมนะครับคือทางบิลลี่กิลมอร์นะครับก็ คือตัวแดงเนี่ยไม่น่าจะต้องมีนะน่าเป็นตัวเหลืองแทนนะครับส่วนเกป้าก็ ยังฟื้นฟูอยู่แต่บิลลี่กิลมอร์วันนี้ได้ซ้อมแล้วนะครับได้ซ้อมกับทีมเลยนะครับได้เห็นภาพแล้วนะครับคือได้ซ้อมแบบเล่น ลิงชิงบอลในในกลุ่มนะครับคือ ซ้อมเลยนะครับคืออยู่ในทีมชุดใหญ่เลยนะครับก็คงการฟื้นฟูร่างกายคงเป็นได้ด้วยดีแล้วน่าจะ คือผมว่าน่าจะอาจจะอย่างช้าสุดก็น่าจะเกมกับ ทางเชฟยูมั้งครับคือแบบก่อนเบรกทีมชาติเพราะว่าเราเจอเบอร์ลี่เสร็จเนี่ยเราต้องไปเล่นกับแลนส์นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกนะ เราต้องมีเกมนะเดี๋ยวดูตารางอีกทีนิดนึงนะเพราะผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าแมตช์เนี่ยมันจะแชมเปี้ยนลีกจะคั่นนะครับเนี่ยครับจริงๆเราจะเปิดบ้านเจอแลนส์ก่อนนะครับแล้วก็เปิดบ้านเจอเชฟยูแล้วมันจะเป็นช่วงพักเบรกทีมชาติถ้าอาจจะแบบคล้ายๆแบบมีชื่อหรืออะไรเงี้ยบิลลี่กิลมอร์น่าจะเป็นเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับน่าจะเร็วสุดนะหรือไม่ก็เกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก่อนจะเบรกทีมชาติอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จัดชุดประมาณนี้นะครับโอเคครับนี่เป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดนะครับก็คือรูปเกมเนี่ยหรือความเป็นไปได้ในเกมในวันพรุ่งนี้เนี่ย คือทางเบอร์ลี่จะเป็นทีมที่ใช้บอลยาวเยอะนะครับบอล direct เนี่ยแบบให้คู่หน้าอย่างคริสวูดกับทางแอชลีย์บาร์อะไรประมาณเนี้ย เก็บบอลอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ใช้ ทาง ทางกองกลางอะไรเงี้ยคือคือเบอร์ลี่ผมอธิบายตรงนี้นะครับเกมเนี่ยมันจะรำคาญสำหรับเชลซีบางที โดนคือมันเป็นบอลที่น่ารำคาญอะแซะนิดแซะหน่อยแล้วมันทำให้แบบการขึ้นเกมรุกเชลซีมันแบบติดติดขัดขัดนะครับมันอยู่ที่ว่าเชลซีจะมีความอดทนมากขนาดไหนนะเพราะว่าผมได้ได้มีโอกาสได้ย้อนไปดูไฮไลท์เอ่อแบบไฮไลท์แบบ แบบ extended นะครับคือแบบมันไม่ใช่ไฮไลท์แค่อย่างยิงประตูครับมันมันไฮไลท์ยาวนะครับแบบประมาณสิบกว่านาทีที่เบอร์ลี่เล่นกับสเปอร์นะครับวันนั้น คือเป็นบอลยาวตลอดบอลโยนบอลโยนตลอดแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเชลซีเล่นน่ะเจอกับเบอร์ลี่อ่ะมันจะเป็น มันจะเป็นลักษณะแบบ ค่อนข้างรำคาญใช่ครับแบบบางทีเชลซีจะครองบอลเยอะแต่ว่าเวลาจะขึ้นไปทำเกมรุกมันจะรำคาญมันจะโดนนู่นโดนนี่ตัดนู่นตัดนี่ตัดฟาวบ่อยมากนะครับ ทีมเบิร์นลี่แล้วก็คือจะใช้โอกาส เชลซีผิดพลาดแล้วก็สวนกับบอล direct ยาวๆแล้วก็ให้ทางคู่หน้าเขาเก็บนะครับเก็บบอลอะไรประมาณนี้เข้าไปทำประตูนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเหมือนกับเกมคาสโนดาเลยครับถ้าเราเล่นตามมาตรฐานของเชลซีนักเตะแต่ละคนอ่ะ ยังไงซะ ผมว่าก็น่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหานะ สำหรับเกมกับเบิร์นลี่นะถ้าเล่นเป็นมาตรฐาน อาจจะมีบางช่วงที่อ่าอาจจะเหมือนกับเกมคาสโนดาคือแบบเบิร์นลี่เล่นดีมากอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันจะมี มันจะอยู่ที่ลูกแรกนะที่เชลซีจะ ฮุบความได้เปรียบได้หรือเปล่าในการยิงประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับเชลซีจะเป็นทีมเนี้ยคือต้องยิงนำก่อนให้ได้นะครับ ในการบุกไปเยือนนะครับถ้ายิงได้เนี่ยเกมมันจะง่ายนะครับแล้วก็ เกมรับเบิร์นลี่มันจะหลวมละหลวมนะเพราะว่าเขาต้องใส่ใจเกมรุกขึ้นมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าไปตั้งรับแล้วรอสวนอะไรประมาณนี้นะครับ คือเชลซีก็เจอความรำคาญแต่อยู่ที่ว่าอดทนมากขนาดไหนถ้าอดทนแล้วค่อยๆใจเย็นนวดไปแล้วได้ประตูแรกเกมมันจะง่ายนะครับก็คิดว่าน่าจะชนะนะครับอาจจะไม่มากก็เชื่อว่าอาจจะคลีนชีทได้นะถ้าเกมรับไม่ผิดพลาดในเรื่องส่วนในรายบุคคลนะครับสำหรับกองหลังเชลซีนะครับก็ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับช่วง BeforeTheMatch ของอ่า พรีเมียร์ลีกนะครับก็ก่อนจากไปฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ